สถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่กันนะครับหลังจากที่ภาคเหนือของไทยได้รับอิทธิพลจากมรสุมทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่จนมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรเบื้องต้นครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วครับ หลังจากในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับได้เกิดฝนตกลงมา ต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันทำให้ระดับน้ำในลำน้ำสายระหว่างชายแดนไทยพม่าด้านอำเภอแม่สอด ขอไปครับด้านอำเภอแม่สายเอ่อล้นฝั่งขึ้นตลอดแนวโดยน้ำได้เข้าท่วมใต้สะพานข้ามลำน้ำทั้งสองฝั่ง ทำให้สะพานถนนใต้สะพานนะครับถูกตัดขาดร้านค้าที่อยู่ใกล้กับสะพานต้องปิดให้บริการและต้องขนสิ่งของนะครับหนีน้ำขณะที่บรรดาร้านค้าต่างๆในตลาดสายลมจอยนะครับรวมทั้งชุมชนต่างๆตลอดแนวทางนะครับต่างเก็บข้าวของและสินค้าไปไว้บนพื้นที่สูงเพื่อเตรียมตัวนะครับหลบหนีปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเอ่อล้นขึ้นมาได้ตลอดเวลา ล่าสุดครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายพงศักดิ์วังเสมอและทางนายอำเภอแม่สายเองก็ได้ประสานคณะกรรมการชายแดนไทยพม่าระดับท้องถิ่นหรือว่า TBC เข้าตรวจสอบสถานการณ์และพบระดับน้ำในลำน้ำสายบริเวณสะพานได้เพิ่มสูงขึ้น 4 เมตร 50 เซนติเมตรแล้วครับ
ค่ะส่วนสถานการณ์ฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กนะคะได้รับผลกระทบมากกว่าฝั่งไทยค่ะเนื่องจากเป็นที่ลุ่มโดยน้ำได้เข้าท่วมบริเวณตลาดท่าล้อซึ่งเป็นตลาดชายแดนตลอดแนวนะคะแล้วก็ลานจอดรถของศูนย์การค้าปลอดภาษีอย่างไรก็ตามนะคะระดับน้ำยังคงทรงตัวประมาณ 2-30 เซนติเมตรแต่หากยังมีฝนตกในพื้นที่นะคะต้นลำน้ำสายซึ่งอยู่ในเขตประเทศเมียนมาก่อนไหลเข้าสู่ฝั่งไทยอีกก็จะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายเมียนมานะคะได้นำรถแบ็คโฮเข้าเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะคะเพื่อตักเศษไม้และวัชพืชที่ไหลมากับกระแสน้ำและมักจะไปติดตรงบริเวณเสาต่อหม้อของสะพานจนทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าพื้นที่ด้านข้างของทั้งสองฝั่งประเทศอย่างหนักเหมือนปีที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนายวินัยวิทยานุกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลประทานจังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับเพื่อประชุมแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมชุมชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหลังจากในพื้นที่เนี่ยมีฝนตกหนักติดต่อกันนาน2วันแล้วครับและก็ส่งผลให้น้ำท่วมขังในหลายจุดของเขตตัวเมืองนครราชสีมา ซึ่งเบื้องต้นนะครับก็ได้มอบหมายให้กับเทศบาลนครนครราชสีมาได้เปลี่ยนตะแกรงเหล็กเพื่อให้น้ำไหลลงท่อได้อย่างสะดวกพร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่บริเวณเขื่อนคนชุมเพื่อระบายน้ำจากบริเวณการเคหะและสนามกีฬา 80 พรรษาลงสู่ลำตะคองได้เร็วขึ้น ขณะที่สถานการณ์น้ำในเขื่อนทั้ง 5 เขื่อนตอนนี้มีน้ำไหลลงน้อยมากนะครับและก็ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตอยู่ โดยรวมมีน้ำในเขื่อนประมาณเพียงแค่20%เท่านั้น โดยหากฤดูฝนปีนี้ไม่สามารถ กักเก็บน้ำได้เกินกว่า50%หรือว่าครึ่งหนึ่งของความจุอ่างในปีหน้าก็อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อพี่น้องประชาชนและระบบเศรษฐกิจอย่างรุนแรงได้ครับ ส่วนที่อุทัยธานีนะครับหลังจากที่มีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่ในระยะ 3-4 วัน ส่งผลให้ข้าวนาปรังที่กำลังสุกเต็มที่ได้รับความเสียหาย แล้วก็เมื่อเกี่ยวข้าวไปขายนะครับก็เกิดความชื้นขายได้ราคาต่ำลงพี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่บ้านหนองเสดาหมู่ที่ 1 ตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉางจะต้องเร่งจ้างรถมาเก็บเกี่ยวข้าวก่อนกำหนดประมาณ 1 สัปดาห์ซึ่งก็ยังไม่สุกเต็มที่นะครับเพื่อที่จะหนีฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจนทำให้ข้าวล้มและเกิดความชื้นซึ่งจะถูกพ่อค้ากดราคาต่ำลงไปอีกและต้องประสบกับภาวะขาดทุนอย่างหนักในขณะนี้ครับ